เวลา สิบหกนาฬิกา เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาการเปรียญ วัดโพนธาราม อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร ได้มีการจัดพิธีสรงน้ำพระบรมศพ สวดพระพุทธมนต์ และลงนามถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีนายภูวนัยเกิดมาลัย ปลัดอำเภอ หัวหน้างานกลุ่มบริหารงานปกครอง รักษาราชการแทนนายอำเภอกุสุมาลย์ เป็นประธานในพิธี ในโอกาสนี้ นายณรงค์สายอุราช นายกเทศมนตรีตำบลกุสุมาลย์ ได้นำคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงานลูกจ้างเทศบาลตำบลกุสุมาลย์ เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อร่วมแสดงความอาลัย และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอันเป็นคุณูปการ แก่ประเทศชาติ และพสกนิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้ บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสงบ เรียบง่าย และเปี่ยมด้วยความอาลัย จากพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ต่างร่วมกันน้อมถวายความเคารพ และจารึกไว้ในหัวใจ ตราบนิรันดร์